ต่างประเทศ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
พี่น้องมาจากลูกหลานมาจากไต้หวันลุง
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็มาแล้วนะครับ
นะ ที่ได้นำผ้าป่าต้นนี้กองนี้เขามาในวัดทอง
ทีมงานเรามาถึงแล้วนะครับ
เอาแห่งเพียงแห่งใดแห่งไห่แห่งด้วยวันวานั่นละ คนเฮาทุกมื้อนี้บ่เรียกศาสตร์เรียกศาสนาดอกนะ อ้าวผ้าป่าหมู่สิบสองนี่เด้อโยมเด้อหมู่สิบสองนี่ก็คือเป็นหมู่ของพ่อผู้ใหญ่บ้านสิทธิชัยนะฝ่ายขาวหมู่ที่สิบสอง เออเป็นประธานหมู่บ้านของเฮาหมู่ที่สองก็คือคุณโยมพ่อผู้ใหญ่สิทธิชัยฝ่ายขาว เออเราเป็นเจ้าของหมู่บ้านหมู่สิบสองเป็นประธานหมู่บ้านหมู่สิบสอง อ่าผับปลาได้นำมานี่พ่อแย่พี่น้องพ่อแย่ ยากลึกเลยนะเมื่อนี้ อ้าว อ้าวขันห้าเอาผับปลาตั้งไว้แล้วขามาใส่ผับปลาลอยฟ้าน้ำแน่
หนาวหนาวหนาว
เออเอาเขานี่เด้อแม่ เข้าไปนี่นี่อ้อมเข้านาโบสถ์นั่นเออ
หัวไหล
อ้าวขอเสียงแห่หน่อยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ้าว ทางบ้านในวัดเฮาตีคล้องให้แน่เร็วตีละครั้งให้แน่เร็ว
เขาทางไหน คุณบอก เขาคุณบอก ฮะ
เออตีคล้องให้แน่ ให้ได้ยินเสียงคล้องแน่
มันหนักบ่
ให้ได้ยินเสียงกลองแน่
ตีเส้นไปให้แล้วไหม
เออให้ได้ยินเสียงระฆังน้ำแน่
ห้ามห้าม แมนห้ามเกินนี่เนี่ยจอดทั้งเทิงนี่แล้วนี่
เออประกาศกันหน่อยเด้อ อันนี้ก็คือคุณแม่บุญถม
เนี่ย ซอยมานี่
อ่าบันบันนโมที
รถบ้านเขาพุ่นแล้ว
แม่อยู่ดีมีงานแห่งลอยกลางว่า
พุ่น เนี่ย
แม่ลูกกา
มันมีมันมีทางเขาอยู่หัน
โมทนาสาธุน้ำหลายๆแม่เด้อ
แมนรถบัสรถหกล้อย่ำลงของแล้วลงผีเมิดเลย
แม่เข้าไปนี่นะ
เนี่ยรถบัสเขานี่ก็ได้นี่เกี้ยงเกี้ยง บอกเขาเลยเขามานี่
ตีกลองให้แน่โยม
เขาได้เขาโค้งเขาได้เยอะนี่
ตีกลองให้ ตีละครั้งให้น้ำแน่
โค้งเขาโค้งเขา เนี่ยมองเพิ่นยืนน่ะเขาได้เยอะน่ะ มาพี่
อ้าวพักก่อนบ่ได้
โค้งลงมาพี่เขานี่นี่
แห้งแห้ง
ถ้าน่ะเขายาก
จ้า เครื่องไฟขยายเสียงทองพระพุทธศาส
เนี่ยโค้งเขานี่พอดีนี่
นานี้นะโยมนะ
เขานี่ก็ได้
เลยพระเจ้าในงานในโยมนะ
โอ้ ควักน้ำไวๆ เขานี่สิง่ายกว่า เขานี่สิง่ายกว่า มันจะเลือดไปยังพุ่น แม่นบ่ มันจะโค้งได้บ่ละมองนี่ รถบัสแหม แม่นบ่แม่น รถบัสแหม เอานี่สิบ่ง่ายกว่าติ บ่เขามาจอดทางในแหม อืม
อ่านี่เด้อโยมเด้อตอนนี้พระป่าของเฮามาตั้งขบวนอยู่หน้าประรำพิธี เอ่อบวงสรวงเมื่อคืนนี่โยม อ่ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันแห่ผ้าป่าจากไต้หวัน ผ้าป่าประเทศนอกมาแล้วโยมเด้อ
เดี๋ยวรถออกแล้วสัตว์นี่เนาะ
มาซอยกันแห่
หกล้อที่มาจอดเต็มนี่เนาะ
กันฟ้อนมาซอยกันล่ำมาซอยกันเป็นนางฟ้ามาซอยกันเป็นเทวดา
ฮะ เราจะเอารถไปจอดพุ่นแล้ว พี่จอดใช่นี่ก็ได้ฮะ
เด้อ
ฮะ แมน พอรถหกล้อต้องมาอยู่แถวนี่
อ่ามาแห่ผ้าป่าเด้อพี่น้องเด้อร่วมกับพี่น้องบ้านเฮาหมู่สิบสองนี่ล่ะ เป็นผ้าป่าลูกผ้าป่าหลานนี่มาจากเมืองนอกนั่นล่ะนะ
รถบัสโค้งได้บ่นี่ได้เนาะ เฮ้ยรถล่างโค้งเสียพ่อ ลงสนาม
ที่มาร่วมแห่ผ้าป่ามาเด้อโยมเด้อ
ไปพี่ เอา
เอาโบสถ์เอามาพวกไหน นอกโบสถ์นอก
โค้งเขาไปพูดไปเขาทั้งพูดลงสนาม
มันไปเข้าทางไหนล่ะ
นี่พูดพูดพูด โค้ง นั่นละเลยไปหัน
มีทางเขาอยู่
มีทางเขาอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย
โค้งไปเลย ที่แรกว่าคอยบอกให้เลี้ยวลงหันเจ้าก็มาพี่ เพราะว่าเลี้ยวหันง่ายกว่า ลงหันแล้วก็เลี้ยวเข้าหันง่ายกว่า คอยเอิ้นเจ้าก็บ่แนม
หมู่บ้านที่มีเกียรติเป็นหมู่บ้านที่มีคณะกทาย
ฮะ เอาบ่ได้ยินติเด้นี่ บ่ที่แรกโค้งลงหันแล้วก็เลี้ยวเข้าหันน่ะง่ายกว่า
วายมันเลี้ยวยากเพราะนั่นน่ะ
แม่นว่าเอาเลี้ยวนี้สั่น
กันซอยกันตรงนี้ก่อน
อันนี้มันตีโค้งได้
เนี่ยเขาว่าความสมัครสมานสามัคคีเขาบอกสุขาสามัตตะสามัคคีตีติ
หนาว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  หนาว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 
ความสมัครสมานนี่เขาบอกว่า ความสามัคคีนี่มันเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จสำเร็จผล เจริญพรแม่นางก็เด้อเดี๋ยวโรคเบาหวานที่ขึ้นเด้อ นางเลย เอาขอประกาศกันหน่อยนะโยมเด้ออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ก็ คุณแม่ละเอียดนะกิตติอาสา คุณแม่ละเอียดเด้อโยมเด้อกิตติอาสาเราได้ซื้อที่ดินซอยทางวัดเฮาหนึ่งนี่นี่หนึ่งร้อยตารางวา เป็นเงินหนึ่งร้อยบาท ถ้าว่าเป็นงานกับหนึ่งงานเด้อแม่เด้อ ร้อยตารางวาเท่ากับหนึ่งงาน แม่มีที่ดินอยู่ในพระพุทธศาสนาตอนนี้หนึ่งงาน แล้วบาทนี้อันนี้ก็เป็นใบอนุโมทนาบัตรอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นใบโฉนดที่ดิน
ไปไปไป
ในงานในร้านของ ร้านนี้ก็คือเด็กชายนัทธะ เด็กชายนัทธนนท์กิติอาอาสานี่ร้านใน ลอยตารางว่า ได้ที่
ไป
ตอนนาตั้งใจเรียนให้ง่ายเนาะ ง่ายลูกให้ดีให้แล้วเนี่ยเนาะ อนุโมทนาด้วยเด้อ
ไปไป
ทำนี่ยังไม่ได้หันเราจะประมาณนี้ ผมก็อยากไปงานน้ำโมเด้อเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลย มาเลยมาเลยขึ้นได้ขึ้นได้
ว่าที่ไปเอาของที่น้ำโมอยู่เมื่อเช้านี่
ขึ้นได้
จากอายโยม
ไม่ถึงงานไม่แล้ว
อ้าวเดี๋ยว ขบวนพระป่าของเรายังรอนะโยมเด้อยังรออีก
ห่างอยู่
ยังรอ
โอ้มันเอียงเลย
ทีมงานของเราอยู่
เอียงใครเนี่ย
ถ้าจะเอาโบสถ์โบสถ์ใหม่ของเราหลังนี้เด้อเป็นสถานที่งดงาม
จะขึ้นมาอีกน้อยนึงแหละครับมาได้
นะ
ขึ้นมาอีกน้อยนึงเลยออกมาพี่ได้
อ้อมไม่โบสถ์แห่งคนให้อ้อมโบสถ์สามรอบเขาขึ้นศาลา
ขึ้นมานี่ล้อทั้งขวามันขึ้นเนินมันเอียงใช่ไหม
อ๋อ
หาเจ้าเอาว่าหาคณะกรรมการฉันเจ้าพ่ออยู่นี่
จบข่าวสัตว์
มันก็ได้โยม เจ้า ท่านคอยบ่เสียใจเจ้าของถ้าคอยรับเอาเลยนะนะ ก็ต้องให้กันมาตากกันเอาสามอันไว้ นะ อันนี้คอยได้รับคำสั่งมาแล้วว่าให้คนออกโบสถ์นี่เด้อสามรอบนะ
ก็การใช้เบิ้งให้ผมเนี่ยผมมีถอยหลังต้องตรงไปโยกไว้
นี่แหละโบสถ์เท่าที่ได้มีพระป่าแห่เป็นพระป่าต้นแรกเมื่อเดียว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นะ